เปิดตัวแล้วที่อินเดีย Samsung Galaxy M02s สมาร์ทโฟนราคาประหยัด ให้จอ 6.5 นิ้ว กล้องหลัง 3 ตัว แบต 5,000 mAh ราคาเริ่มต้น 3,700 บาท เปิดตัวแล้วที่อินเดีย Samsung Galaxy M02s สมาร์ทโฟนราคาประหยัด ให้จอ 6.5 นิ้ว กล้องหลัง 3 ตัว แบต 5,000 mAh ราคาเริ่มต้น 3,700 บาท ล่าสุดทาง Samsung ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง Samsung Galaxy M02s อย่างเป็นทางการแล้วครับที่ประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนจอใหญ่แบตเยอะ ให้กล้องหลัง 3 ตัว ในราคาเริ่มต้นเพียง 3,700 บาทเท่านั้นครับ ส่วนสเปคจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตัวเครื่องมีขนาด 164.2 คูณ 75.9 คูณ 9.1 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 196 กรัม หน้าจอแสดงผล LCD Infinity V Display ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด 1,600 คูณ 720 พิกเซล HD+ อัตราส่วน 20:9 ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 450 Octa Core ความเร็ว 1.8 GHz มีแรมให้เลือก3 GB กับ4 GB ส่วนรอมมีให้เลือก 32 GB กับ 64 GB รองรับหน่วยความจำเสริมภายนอกแบบ Micro SD Card สูงสุด1 TB ระบบปฏิบัติการ Android 10 ขับด้วย One UI ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวมีทั้ง กล้องตัวหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 กล้อง bokeh ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 และกล้อง super macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 รองรับ 2 ซิมการ์ดแบบ Dual SIM และ Dual Standby ครับ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Wi-Fi Direct Hotspot และ Bluetooth รองรับการระบุตำแหน่งดาวเทียม มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ Micro USB มีเลือกทั้งหมด 3 สีคือ สีน้ำเงิน สีแดง และสีดำครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 mAh รองรับระบบชาร์จไว 15 วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน Samsung Galaxy M02s มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม3 GB ROM 32 GB ราคาอยู่ที่ 8,999 รูปี หรือประมาณ 3,700 บาท รุ่นแรม4 GB ROM 64 GB ราคาอยู่ที่ 9,999 รูปี หรือประมาณ 4,100 บาทครับ